มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครจัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรสำหรับงานรับปริญญาแบบนี้แน่นอนว่าต้องมีความปิติยินดีของครอบครัวและญาติพี่น้องของบัณฑิตอย่างแน่นอนค่ะเอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ สำหรับงานรับปริญญาแบบนี้ต้องมีความบันเทิงจากรุ่นน้องอย่างแน่นอนเอาเป็นว่าเราไปดูน้องๆอวยพรรุ่นพี่กันค่ะ
พวกเราคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ สาขาอะไรนะ ครับผมวันนี้ครับพวกเราก็มาขอขอแสดงความยินดีกับพวกพี่ๆบัณฑิตทุกๆคนนะฮะ อ่าพวกเราก็มีโชว์เล็กๆน้อยๆนะครับ โมโหเล มโหเล
สวัสดีค่ะ พวก เราจากคณะบริหารธุรกิจอินเตอร์ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ในฐานะที่เราเป็นรุ่นน้องเนาะแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่รุ่นพี่รับปริญญา พวกหนูก็อยากจะให้รุ่นพี่ประสบความสำเร็จทางการการงานในอาชีพค่ะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงทำอะไรก็สมหวังค่ะอย่างที่คิด เดี๋ยววันนี้พวกเราก็จะมาบูมกันให้ดูนะคะ เฮ ล่าฮาโลเฮล่าฮาโลเฮล่าฮาโลเฮล่า ไอไอไอต่อบีบีบาชิลาบาชิลาบาชิลา บิชิลาแอดมินแอดมินไอเบบู
สวัสดีค่ะเอ่อพวกเรานะคะอยู่คณะบริหารธุรกิจค่ะ วันนี้เราก็จะมาแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตนะคะเอ่อพวกเราก็ขอให้พี่บัณฑิต มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ วันนี้พวกเราก็มีบูมนะคะ มา sample เล็กๆน้อยๆโอเคไหมคะ พวกเราพร้อมไหม พร้อมครับ ฮิปพร้อมไหม สามสี่ ฮิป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 โป ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายอะลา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 อะลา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 เอ้าฮิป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 เป็นไงล่ะคะฮิปของพวกเราใช้ได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความบันเทิงของน้องๆ ถือว่าสนุกสนานเลยทีเดียว มางานรับปริญญาแบบนี้ไม่ให้สัมภาษณ์บัณฑิตก็คงจะไม่ได้ เราไปถามความรู้สึกของบัณฑิตในปีนี้กันค่ะ ว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงกันบ้าง
สวัสดีครับ พี่เป็นบัณฑิตจากคณะบริหารธุรกิจนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญครั้งหนึ่งของชีวิตนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนขยันตั้งใจเรียนนะครับ ให้มีวันนี้ รู้สึกภาคภูมิใจมากครับ
ก็รู้สึกภาคภูมิใจมากค่ะ ขนาดแค่ วันนี้เป็นวันซ้อมใหญ่ยังไม่ได้รับจริงยังรู้สึกว่า รักในสถาบันแล้วก็ภาคภูมิใจมากที่จะได้เข้าเฝ้า รับพระราชทานปริญญาบัตรกับสมเด็จพระเทพ ก็ขอให้น้องๆทำได้นะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ
ค่ะ จากคณะบริหารธุรกิจค่ะ ภาควิชา International Program ราชมงคลธัญบุรีค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ดีใจที่พยายามทำแล้วก็ประสบความสำเร็จให้คุณพ่อกับคุณแม่ดีใจค่ะ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆที่ยังเรียนอยู่นะคะว่าก็ให้น้องตั้งใจเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมค่ะ แล้วก็พยายามทำความฝันให้ประสบผลสำเร็จจะได้เป็นบัณฑิตในวันหน้าได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และพี่พันธ์พูลกระจ่างนะคะ บัณฑิตจากราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์วสุกีนะคะ คณะบริหารธุรกิจนะคะ เอก marketing ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้สำเร็จการศึกษา แล้วก็ขอฝากถึงน้องๆนะคะว่า ความความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากคณะบริหารธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์วาสุกีนะคะ วันนี้ดีใจมากค่ะ ที่ได้มารับปริญญาบัตรนะคะ รู้สึกว่าที่เรียนมารู้สึกเหนื่อยมาก ก็คือวันนี้ประสบความสำเร็จแล้ว ก็อยากให้น้องๆที่กำลังศึกษาอยู่นะคะ มีความตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียน เพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จอย่างพวกพี่ๆค่ะ
ค่ะ เป็นบัณฑิตจากคณะศิลปศาสตร์ค่ะ จากมทรรัตนโกสินทร์วิทยาเขตบพิตรพิมุขจักรวรรดิค่ะ เอกภาษาจีนค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ เป็นเกียรติให้กับคุณพ่อคุณแม่ให้กับครอบครัว
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้จบการศึกษาให้พ่อแม่ภูมิใจค่ะ
ค่ะฝากถึงน้องๆ ที่คณะแล้วก็ที่มทรรัตนโกสินทร์ทุกคณะนะคะเอ่อตั้งใจเรียนแล้วก็ให้จบได้อย่างพี่นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นบัณฑิตจากคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาญี่ปุ่นนะคะ ค่ะ ก็พวกเราก็จบแล้วเนาะวันนี้ ก็วันนี้ก็เป็นวันซ้อมใหญ่ก็รู้สึกว่าภูมิใจกับตัวเองมาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะ ก็อยากฝากถึงน้องๆที่เรียนอยู่ทุกคนนะคะว่าก็ให้ตั้งใจเรียนแล้วก็ทำให้มีวันนี้ให้ได้ เราจะมีความภาคภูมิใจในตัวของเราเองมากเลยค่ะ
และนี่ก็เป็นความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นของเพื่อนๆชาวมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆที่จบการศึกษาไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และได้งานอย่างที่ตัวเองอยากทำกันนะคะ